เฮล <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ โอ้ย คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ได้ยินเสียงชัดดีไหมครับ นี่พาลูกสาวมาอาบน้ำครับ หลังจากที่พาไปสมบุกสมบันอยู่กรุงเทพหลายมื้อนะครับ ทั้งฝนทั้งขี้ตม ครับ สวัสดีพี่บุหลันพี่นิดนะครับ รักครับผม สวัสดีครับพี่ฮิว สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุพลครับผม วันนี้พาลูกสาวมาล้างรถครับ พอดี โชคดีได้คิวแรกพอดีครับ อันนี้ล้างแล้วก็สิเอาไปเข้าบ้านไว้ล่ะครับ ตอนแรกว่าจะเคลือบสีก็มันฝนตกก็เลยสิบ่ได้เคลือบดอกครับ มันจะเป็นล้างรถฝุ่นนะครับ รักวัดครับผม โอ๊ย ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณความรัก ความเมตตาที่มอบให้เด้อ พี่น้องมากินขนมนำกันนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อก็พ้อกันกับไอ้เข็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันกับยายไลนะครับ ฝนยังบ่ทันตกครับ แต่ว่ามันรินหัวก็เซา แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตก พี่น้องลืมบอก มื้อเช้าพ่อได้เต่ามาตัวบักใหญ่ บ่รู้ว่าเลาไปพ้ออยู่ไส เลาก็เลยว่าสิให้ลูกชายเอาไปปล่อยว่าซั้น ลืมเลยมื้อเช้าออกมาธุระนะครับ ก็เลยฟ้าว แต่ก่อนเฉยๆทุกวันนี้ติดตามทุกคลิป โอ๊ย ขอบคุณครับ คุณพี่จิรพัฒน์ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับเด้อ มื้อเดินทางไลฟ์สดให้เบิ่งแหน่เด้อ ได้ครับ เพชรบูรณ์กำลังตกเลยว่าซั่น สิไปหายายไลมื้อใดพระเอก คันบ่มื้ออื่นยามมื้อแลงก็มื้อฮื้อยามมื้อเช้าครับ เฮ้ๆสวัสดีครับ นะครับ เดี๋ยวกลับบ้านยามมื้อแลงเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปปล่อยเต่านะครับ สิบ่เฮ็ดคลิปดอกเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นไลฟ์สด จะปล่อยเต่าว่า ตัวใหญ่ส่ำใดหรือ ไปปล่อยอยู่วัดหรือสิไปปล่อยอยู่ไสนะครับ ครูเอกำลังไลฟ์สดอยู่ว่าซั้น ฝากบอกครูเอด้วยมีน้องคนหนึ่งทักมาหานะครับ ไกลครับ200กว่าโลนะครับ200กว่าโลพี่น้อง ไม่ธรรมดานะครับไกลนะครับ สิวหายแล้วหน้าใสมากขอบคุณครับ สิวหายแล้วครับ กินอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้เพิ่งไปกินข้าวมาพี่น้องหม้องหั้นมันมีสัญญาณวัดก็เลยบ่ได้ไลฟ์นะครับ ไปกินก๋วยจั๊บ อยู่ตลาดมา แม่นครับโบ้ติดธุระครับน้องติดธุระก็เลยบ่ได้ไปนะครับ ก็มีธุระไผมันครับพี่น้อง ตอนแรกวัดก็ว่าสิบ่ได้ไปบัดนี้ ก็เลยว่าอดสาเอานะครับ ลงคลิปตัดเสื้อตัดเสื้ออิหยังน้อ ก็เลยวัดก็เลยว่าสิเอาอั่น แม่นครับวันที่6อยู่แหลมฉบัง ก็เลยแบบเป็นความตั้งใจว่าจะเอา กางเกงยีนส์ที่วัดขายนะครับ ที่วัดเก็บไว้เหลืออยู่ในสต็อกก็เลยว่าสิเอามาแจกน้องๆนะครับ คลิปใดก็มีแต่กิน <laughs> เสียงอิหยังดังเสียงล้างรถครับผม ฉีดน้ำครับ ไสล่ะ นี่ครับพาลูกสาวมาอาบน้ำนะครับ พาลูกสาวมาอาบน้ำครับผม คลิปใดก็มีแต่กินแม่นบ่พี่น้อง แฝดบุรีรัมย์ใช่ครับวัดก็เพิ่งรู้นะครับ อ๋อให้เหลือจอย บ้านเพิ่นบ่ไกลพี่น้องขับหากันแป๊บเดียว แต่บ้านวัดน่ะไกลมาก200กว่าโล ไกลอยู่นะ เดี๋ยวต้องเซิร์ชเบิ่งก่อนว่ามันจักโลกันแน่นะครับ ฮักเด้อแมวเซาว่าซั้นขอบคุณครับ แซ่บครับมาเด้อ ในวันที่ 29 ผู้ใดสิมาปิดวงแหน่นะครับ กด 1 ให้แหน่ เอาจริงๆอยากเห็นนะครับ วันที่ 29 ใครจะมาปิดวงบ้าง กด 1 ให้หน่อย FC จากลพบุรีขอบคุณครับ อยากไปมีโอกาสอยากไปเที่ยวลพบุรีครับ อยากไปเบิ่งลิง อยากไปเที่ยว พระปรางสามยอดบ่หรือหยัง ขอบคุณครับผม โกนหนวดครับโกนหนวด กด 1แล้วผู้ใดกด 1แล้ว อองคำน้องเกม <chuckles> ครับผมเฮ้ๆสวัสดีครับสวัสดีพี่บิตตี้ด้วยนะครับ อ๋อครับผมได้ครับเจอวันที่ 28 FC 101ขอบคุณครับ เบิ่งออนไลน์ว่าซั่น แล้วพาเที่ยวลพบุรีขอบคุณครับ ออกเดินทางแต่เช้าครับผม พระเอกมากิน <chuckles> ขอบคุณของฝากของต้อนที่พี่น้องส่งมาให้เด้อนะครับขอบคุณพี่ตู่ด้วยนะครับที่ ส่งเสื้อมาให้นะครับ ขอบคุณพี่กบจาก ลำปาง ลำปางบ่เกาะ กินหยังล่ะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะฮึ เขาเรียกอะไรนะ อิหยังเกาะ อยู่ต่างประเทศจ้ะแต่ เบิ่งออนไลน์เรียบร้อยอ๋อครับผม รอคักเห็นตัวแท้อยู่ร้าน นครแช วาปีเอ้า ไสล่ะ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> <chuckles> น้องว่าอยู่ไส <chuckles> เหลียวหาอยู่ <chuckles> ไปเที่ยวไหนไป ไม่ไปเที่ยวครับเอา ลูกสาวมาล้างครับพอดีไปเอาของที่ สารคามเพิ่งกลับมา ก็เลยแวะเอารถมาล้าง ไปจ้าอยู่บรบือครับผม หยุมขาดเบิดแล้วพี่น้องขุนแผนนะครับต้องอาบน้ำก่อนนะครับ ภารกิจต้อง อาบน้ำก่อนมื้ออื่นอาจสิ พาขุนแผน ป๋องแป้งกับ ชอปเปอร์อาบน้ำ ไอ้บัสเมาท์แอนอรดีหน่อย เมาท์เรื่องหยังล่ะ ถามมาได้ครับ ถามมาถามมาเดี๋ยวมีเรื่องเมาท์ ได้ยินเสียงชัดเจนบ่ครับ ได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมเอ่ย ถามมาได้ครับ เดี๋ยวเมาท์แอนอรดี อยู่บ้านครับ แอนเมาท์บัดดีดีแม่นบ่ เพิ่นเมาท์แต่เราเรื่องกินเดะ เพราะว่าชวนเพิ่นกินแล้วเพิ่นบ่ค่อยกิน อรดี อรดีสิบ่เป็นสายกินปานใดครับ แต่ว่า นางสิประมาณ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ <laughs> ยามเล่นนำกันนี่เลาเป็นจั่งใดแหน่ อ๋อ กันเอง ขี้เล่น แล้วก็ ถามทีละคำถามนะครับ กันเอง ขี้เล่น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นห่วงคนรอบข้าง friendly นิสัยดีครับ แอนนิสัยดีนะครับ เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งจากที่แต่กี้เราติดตาม เวลาไปแบบให้ทิปหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาเป็น มารำคู่กันก็รู้สึกดีแรงนะครับ บ่คิดว่ามื้อหนึ่งสิมีโอกาสแบบนี้นะครับ ขอบคุณโอกาสจากบอสโจด้วยนะครับ ขอบคุณโอกาสจากสาวน้อย ผู้บริหาร ทีมผู้บริหารทุกท่านนะครับ พี่พร ผู้ใหญ่บ้าน แม่สุภาพ คุณพ่อสงกรานต์ที่ให้โอกาสที่เห็นความสามารถของบักหล้านะครับ ได้มีโอกาสได้มายืน ณ จุดๆนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ ต้องขอฝากขอบคุณเพิ่นนำนะครับ อ้าวถามมาได้อีกครับ ถามมาได้อีก น้องแอนเป็นคนตลกไหม ที่หนึ่งนี่ ที่หนึ่งเลย จกตาเก่งก็ที่หนึ่ง <laughs> โดยเฉพาะแอนกับจวงนี่ปานผู้เดียวกันนะครับ นิสัยจะคล้ายๆกัน ตลกเฮฮาปาร์ตี้ม่วน ปาติโกะปาติเกะ จริงๆเพิ่นบ่ได้ห่วงสวยเลยครับ แต่เป็นคนตลก entertain ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าลุกเขาภาพเขาที่ออกมามันก็ดูเป็นแบบว่าเป็นนางพญาเนาะ น้องวันมีแฟนยังคะ แฟนมีแฟนพี่ต้องมา ถ้าแฟนไม่มาก็เพราะว่าแฟนไม่มี อยากเห็นพ่อบักแผนกับแม่บักแผนอยู่นำกันเด้อว่าซั้น แอนเป็นคนง่ายๆไหมลูก เป็นคนง่ายๆครับ แต่ก็จะยากในบางเรื่องนิดหน่อยนะครับ ตามประสาผู้หญิงเนาะพี่น้อง <coughs> ไปหาเข็มมาเย็บสี จิกตานางเอกก็ต้องดูแลเหมือนอาย ใช่ๆๆๆใช่ๆๆนะครับ ขอบคุณFC ที่จำได้เด้อครับ ขอบคุณ เอิ้นคุณพี่เนาะ นะครับ ไปมาล้างรถพ้อกันนะครับ เพิ่นนั่งกินข้าวอยู่พู้นล่ะ <coughs> อยู่ข้างในนะครับ ตับ ตาต้าอะไร ตาต้าน่ารัก ตาต้าก็เป็นน้องที่น่ารักเหมือนกันครับ ถึงยังบ่ค่อยสนิทแต่ก็โอเคนะครับ โอเค ทุกคนก็น่ารัก น่ารักซุคนนะครับ โอ้ มื้อนี้คือหล่อ บ่เข้าใจ คือหลอกซุมื้อ หมายถึงคือหล่อกว่าซุมื้อหรืออิหยัง <chuckles> ผู้บ่าวเอื้อยแอนเป็นจั่งใด น่ารักบ่ อันนี้ขอข้ามนะครับ <chuckles> อันนี้ขอข้ามนะ อันไหนที่วัดไม่รู้ก็ขอข้ามนะครับ บางทีเรื่องส่วนตัวหลายวัดก็บ่ค่อยก้าวก่ายเพิ่นนะครับ 24 ไปหาเข็มบ่ ไปครับ อ้ายเข็มบ่คิดฮอด บ่เชื่อ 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 ไปหาหยังไปเซอร์ไพรส์เลาบุ <coughs> เอาถามมาได้เปิดคำตอบ เอ๊ย เปิดคำถามคนละหนึ่งคำถาม ไปซ้อมมื้อใดครับ หมายถึงซ้อมเข้าวงน่ะ น่าจะ27ครับ 26 วัดมีงานรับเชิญที่ร้านซออะไรอะ อยู่หลังมอขอนแก่นนะครับ ใครว่างไปได้นะครับ น้องวัดยิ้มสวยเวลาอยู่บนเวทีขอบคุณครับ เอาปลาแดกไปเซอร์ไพรส์ <chuckles> เลาสิไล่ฆ่าข้อยแล้ว กทม 3 4 5 6 7 ครับ 24 โบ้มาบ่ บ่ได้มาครับ อยู่ตรงไหน ก็กิน <laughs> แมวพราวแยกวงแล้วเหรอ ยังไม่แยกครับ แมวซาวเป็นปกติอะครับ สิห่างกันจักหน่อยก็คือช่วงนี้พี่น้องยังไม่ได้เข้าวงนะครับ ก็สิห่างกันจักหน่อย ต่างคนต่างมีภาระ ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ แต่ถ้าเข้าวงไปลำแบบบ้านนอกบ้านนาบ้านเราธรรมดาเนี่ย ก็จะรวมตัวกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้บิวตี้ก็สิยากเรื่องขายของนะครับ ขายแบบเพิ่นเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ วัดก็สิยากทางบ้านจั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะ ส่วนอ้ายเข็มก็สิจั่งหนึ่ง โบ้ก็สิจั่งหนึ่งจั่งซี้นะครับ น้องวัดจีบน้องแอนเลยว่าซั้น <chuckles> สวัสดีทั้ง 790 คนครับ กดไลก์กดอีโปให้บักหลาแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอ้า ดูดนิ้วปานเด็กน้อยแล้วบัดนี้ เอาถามมาอีกครับเมื่อกี้ อั่น บักหล้าอ่านคอมเมนต์บ่ทัน ถามมาเลย มาล้างรถบ่แม่นครับ เฮ็ดคลิปแกล้งอรดี เดี๋ยวมีแน่นอน พี่น้องแต่อรดีนางแกล้งศิวดล เดี๋ยวศิวดลสิเฮ็ดคลิปแกล้งอรดีคือกัน กำลังสืบอยู่ว่านางบ่มักหยังแหน่เดี๋ยวเจอกันแน่ นอนเป็นหลับขยับ นั่งเป็นหลับขยับเป็นกิน <laughs> เจอกัน29โอเคครับผม <laughs> สวัสดีแม่อุไรครับ ปักหมุดรอคลิปแกล้งอรดีได้เลย สิเฮ็ดเป็นคลิปหรือสิเป็นไลฟ์สดพี่น้อง สิเอาแบบใด ขอคอมเมนต์แหน่นะครับ <coughs> แอนบ่มักกินเขียด อันนี้รู้อย่างหนึ่งแล้ว แอนบ่มักกินเขียดแม่นครับ เดี๋ยวสิเอาอึ่ง โอ๊ย อึ่งบ่มีหน้านี้ เจอกันที่กรุงเทพ สดเลยแม่นบ่ เอาเลย อ้ายแกล้งคืน <laughs> ลักถ่ายแบบบ่รู้ตัว ไลฟ์สดเรียวๆ อยากร้องคู่หลายเพลงอยู่ครับ แต่ด้วยเวลาแล้วก็ หลายๆอย่าง พี่น้องบอก อั่น บอสโจนำเด้อนะครับ ร้องเพลงใดอยากให้ร้อง คู่กับแอน จั่งใดก็ พี่น้องฝาก บอกบอสโจนำนะครับ ว่าตัดต่อบ่ค่อยเก่งพี่น้อง ไม่มีทีมงาน บ่ได้แบบมีเสียงอันนั้นอันนี้ใส่ คลิปอ้ายเข็มแน่นอน เดี๋ยวสิแกล้งเลาจักมื้อ มื้อไปละ ก่อนกลับ ก่อนกลับ ครับ แต่พี่น้องอย่าไปหลุดปากบอกว่าศิวดลสิแกล้งเด้อล่ะ เดี๋ยวมันสิบ่เซอร์ไพรส์ ขอบคุณครับ <coughs> มีก็ฉันคือเมียน้อย ชอบไอ้ ให้น้องดูแลน้องแอนและน้องแอนอะไร อาศัยไอ้บัสอยู่นานหลายยายชอบตรงนี้อ๋อขอบคุณครับ ไลฟ์สดเพิ่นบ่รู้แล้วติอ้ายว่าสิแกล้ง เพิ่นบ่เข้ามาเบิ่งดอกว่าแต่อย่าไปบอกเพิ่นนะครับ อ้ายบัสว่าหัวหน้าบอยมักอรดีบ่ว่าซั้น <laughs> แกล้งอ้ายเข้มระวังเลาหอมเด้อว่าซั้น แม่นบ่ เดี๋ยวฟ้าวแกล้งก่อนซั้น แกล้งดู๋หอมดู๋บ่พี่น้อง <laughs> เงาะกับรจนาลองแล้วครับ จัดเชียร์นำกันอ๋อได้ๆได้ครับได้26เดี๋ยวมีคลิปแกล้งอรดี เพราะว่า26มีงานออกงานคู่กับอรดีนะครับเดี๋ยว26เจอกัน ถ้าว่าเป็นคลิปก็สิไลฟ์สด แต่25ก็สิแกล้งอ้ายเขม ขอบคุณครับ แกล้งดู๋หอมดู๋ อะไร อะไรพี่การน้องการอะไรอะไรอะไร จมูกก็เริ่มเข้าที่แล้วครับก็เริ่มยุบยุบเริ่มเป็นทรงแล้วล่ะ แกล้งยายไลนั่นเป็นตาหยอก ยายไล อย่าเว้ามื้อนั้นเว้าปึ๊บเลาเข้ามาปั๊บ ก็สิแกล้งยายไลน่ะแกล้งบ่ยากครับเพราะว่าเลาเป็นคนที่ อ่อนต่อโลก ยายไลเป็นคนที่อ่อนต่อโลก แล้วก็เป็นคนที่แกล้งง่ายที่สุด บางเทื่อเลาก็แกล้งโง่บางเทื่อเลาก็โง่ก็เลยแบบบ่รู้ว่า อันใดของแท้อันใดของปลอม <chuckles> พาลูกพาเต้าไปหาป้าป้าแหน่เด้อน้องวัด ป้าป้าใดน้อครับ น้องวัดหน้าใสจังขอบคุณครับ ทำจมูกใหม่แล้วหล่อมากขอบคุณนะครับ คันเฮ็ดเข้าหน้ามันก็จะสวยครับพี่น้องการทำจมูกอย่าไปทำเกิน เขาเอิ้นหยังแบบ โด่งบ่ลืมหูลืมตาเลยหรือแบบ ถ้าทรงมันไม่เข้าหน้ามันแม่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่งามนะครับเลือกทรงที่เข้าหน้าเจ้าของนะครับจั่งอันนี้วัดก็ว่า น่าจะเข้าหน้ากว่าเดิมนะครับคือแกนใหญ่กว่าเก่าเพราะว่าเป็นคนหน้าใหญ่นะครับก็แกนใหญ่กว่าเก่าแล้วก็ปลายจมูกเชิดขึ้นจักหน่อยให้มันรับหน้านะครับ ตัดผมใหม่บ่น้องวัดแม่นครับตัดผมใหม่ เข้าไปเบิ่งครูเอมีแต่หมุนว่าซั้นเอ้า26นี้ไปเล่นไหนที่อะไรวะ ซา อะไรบาร์นี่แหละครับอยู่ขอนแก่นครับ อยู่ขอนแก่นอยู่หลังมอนะครับ ทำจมูกเจ็บทำจมูกเจ็บบ่ก็เจ็บตอนฉีดยาชาครับ FC จากเยอรมันขอบคุณครับ โชคดีคักน้อ เมื่อคืนบ่ได้ปิดวงคันซั้นฝนไม่พายุครับรู้ว่าพายุเข้า21 22 23ก็เลยเลื่อนครับพี่น้อง นะครับ จมูกสวยเนาะจ้าหมอเดียวกันกับไอ้เข็มบ่แม่นครับ รักคนหล่อหลายขอบคุณครับ อยากเห็นพระเอกวัดลำครูแอนแบบหยอกๆหอมๆแก้ม เดี๋ยวได้เจอแน่นอนครับได้เจอแน่นอน ร้านคาเซของน้องฝ้ายจ้ะร้านคาเซของน้องฝ้ายร้านคาเซคืออะไรบ่เข้าใจ เสื้อขุนแผนเป็นตาได้ใส่บ่ปีนี้ได้ใส่ครับได้ใส่ ออกจากอ้ายเข็มมาอ๋อครับ ร้านคาเซ่ อ๋อใช่ๆร้านคาเซ่ ของฝ้ายใช่ๆๆครับ ร้านคาเซ่หลังมอนะครับหลังมอขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เล่นที่คาเซ่ขอนแก่นใช่ไหมใช่ครับวันที่26นะครับ โบ้ก็ทำจมูกเหมือนกัน ใช่ครับทำที่เดียวกันหมอเดียวกันครับที่ กิติการคลินิก จมูกเข้าที่แล้วหล่อทั้งสองขอบคุณนะครับ ตอนนี้ลูกสาวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เออๆ มั่วบ่พี่น้อง มั่วบ่มั่วบ่ อยู่บ้านใดครับ
บัดย่าง
บ้านยางใกล้ๆนี่บ่
ย่างตัวย่าง บริบูรณ์นะ
อ๋อๆๆ อันหมู่อยู่อั่น บ้านศาลาทอง
บัตราโนนทองตราโนนทองมันตำบล
อั่นคันมาจากวาปีก็พ้อสี่แยกแล้วก็ตรงไปเลยครับตรงอย่างเดียว บ้านศาลาทองบ้าน มันมีบ้านหยังเกาะรึตรงไปทางนั้นแหม
จากบรบือว่าปีบอก
จากบรบือไปทางพู้น
ไป
ไปทางกุดรัง
ไปทางคนล่าง ก็เลย
บ้านโนนทองศาลาทองอิหยังนี่ล่ะไปทางนั้นน่ะ
ไปทางไหน
แม่นครับ
เลยสี่แยกไฟแดงเลยบอก
แม่นครับแม่น
ไปทางไทย
แม่นๆ
โอ้เลยไปทางที่เป็น ว่า เลยไปอีก บ้าน คงโคตรบ้านยัง
ผมจำบ่ได้ปานใด <chuckles>
เนี่ยเพราะว่าได้อยู่หันเราเบิ่งประจำนะครับเราติดตามของกันสาวน้อยนี่ตลอดไปแสดงอยู่ไสไปตกน้ำตกจมอยู่ทางไหนกัน
บ่ อ๋อ
เราติดตามตลอด
ขอบคุณครับ
เนี่ยวันนี้เราเบิ่งของวาดินล่ะ
เออ
เราเบิ่งเนาะ ไปอยู่บ้านหนองเดินเอาพระเอกอยู่แถวๆว่าปีวันนี้พอดีเราก็ติดตามของอังเปากับเบิ่งเลยเอา
<laughs> อั่งเปา
ติดตามกันที่ว่าอยู่บ้านผู้ดินบอก
อา ๆ ครับ
แม่นแสดงว่าพระเอกมันอยู่แถวใกล้ๆเขาตัวไป
<chuckles> อยู่นี่ล่ะบ้านกะยอมนี่ กะยอมหนองเดิ่นนี่ครับ
โอ้ น้องเดิน
เข้าไปนี่โล กิโลเดียวหนึ่ง
บ้านไหน
บ้านกะยอมหนองเดิ่นนี่แหม
บ้านกระย่อม กระย่อมกับน้องเดินเนี่ยบ้านเดียวกันบ่หรอ
บ่ครับ คนละบ้าน บ้านกะยอมแล้วก็บ้านหนองเดิ่น เลยไปก็บ้านสบยาง
เพราะว่าแต่ก่อนผมเคยไปเป็นลูกน้องเขา คือว่าเสียเมี่ยงไหม
อ๋อ พ่อใหญ่เฮียงอยู่บ้านกะยอมครับ
แม่นเสียเมี่ยงคือว่า
แม่น บ้านหลังแรก
จันมวยจันยังนะจันมวยจันยังนะ
แม่น เลยไปอีกหน่อยเดียวก็เป็นบ้านผม
เนี่ยเพราะว่าเคยไปกินเขาอย่างเงี้ยเล่าอยู่
พ่อใหญ่เฮียง แม่ใหญ่คี
เนี่ยครับจัดไม่เนี่ยหาซื้อไม่ยุค่าอย่างต่างๆเล่า
อา ๆ ๆแม่น ๆ ๆ ครับ เลาเฮ็ดไม้ยูคากับ อั่น
ครับพวกไป
หนังวัวหนังควายแหม
เนี่ยไป ผมเบิ่งตลอดนะครับติดตาม เรามันสิเบิ่งของสาวน้อยนี่ส่วนมากหมอลำ
อา
แต่อันนี้เราจะว่าใครเบิ่งนี่เราจะสาวน้อยเรามีหลายกล้องให้เลือก
ครับ อา ๆ ๆ 29 ปิดวงไปบ่ครับ
เรามาติดตาม นะครับแต่ว่า วิการนี่ที่บ้านย่างนี่ ว่าที่ไปจ้างเอ้ว่าที่ไปจ้างสาวน้อยมาเพราะว่า คนเป็นไฟวันที่9 พฤษภาเนาะ
อะฮะ
ปีกายนี่
ครับ
พอดีวันที่9ของสาวน้อยไปกินที่ใส่แล้ว อันเก้าอันเก้าพฤษภาของปีหก ปีว่าหันละจ้างไว้เลยวันนี้มันถึงยกเลิกกันนะ
อ๋อๆ
เดี๋ยวว่าติดโควิดนี่หมอเราเลยยกเลิกแล้ววันนี้ก็เลยบริจ้างว่าคณะน้อยคณะสาวน้อยติดงานแล้ว
ๆ ๆ ๆ อา
ก็ได้ค้ำผล
อ๋อ ครับๆ
ตกลงมัดจำกันหมื่นมาดิ
อา
วัดเดียวแต่ปีนี้วันนี้ก็เลยยกเลิกเดี๋ยวปีหน้าจังเดียวไม่
ครับ ครับครับๆ
จะที่ว่ากันใหม่อยู่
โอเค เสียดายอยู่ เสียดายงานหลาย หลายหลาย
งั้นครับโอ้งานหลายเลย นี่แหละไปเบิ่งอยู่วันคำพี่
ลิด ๆ อ๋อ บ้านกำพี้
อยากกับ มันล่ำแถวคำพี่นี่ใกล้กว่ามูเนาะ
หม้องบ้านระเบ้อ อา ๆครับ
เรามูเพิ่นพากันไปว่า เพิ่นเปรียบเทียบของหมอลำต่างๆมาแล้วนี่คือว่าปีกานี่กำลังขึ้นแห้งเลย
ครับผม
ปีกานี่คือว่าขึ้นย้อนรับ สูงขึ้นมาอีก
<chuckles>
พวกลูกหลานที่พวกคนหนุ่มเขาติดตามที่ทางกรุงเทพแบบนี้เนาะไปหากับปลาเขาว่า
อา ครับ
เอาคณะนี้เยอะเด้อสินะ เขาจะเบิ่งลำเพื่อนพอลำเมืองก็ก่อนนั้นยุคก่อนนั้นกับพวกรัตนศิลป์พวกปฐมพวก
อา
ศิลปินผู้ไทยเนี่ย
ครับ
ระเบียบจ้างมาปี60,000บ่
อืม
วันนี้นักสาวน้อยวันเขาไม่เสีย
อือ ๆๆ
เมื่อว่าเจอบุญลงไฟ
เอาไปแหน่ เอาไปแหน่
แจกช่วงไปฝากป้าไปลงทุนไป7-8 หมื่นนะครับ
ติดอันนั้นพร้อมเดะติดโควิดซ้ำเนาะ
ยกเลิกเลยว่ะ
เสียดาย
ว่าบางปีหน้าครับปีหน้าเอาอยู่คือเขา
ขอบคุณครับ โอเคพี่น้องอำลาพาจากไปแล้วนะครับรถก็แล้วพอดีนะครับ รถเสร็จพอดีนะครับเดี๋ยวมื้อแลง บักหล้าสิพาไปปล่อยเต่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยพ้อกันประมาณ ค่ำๆนะบ่รู้จักโมงแล้วนะครับเดี๋ยวขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณอีพ่อนำนะครับเดี๋ยวพ้อกัน <laughs> ไปแล้วครับเจอกันตอนเย็นนะครับตอนเย็นเดี๋ยวเฮ็ดคลิปไปปล่อยเต่า
ปกติสิเฮ็ดมื้อใดจังเก็บ